น้ำแห้งแล้ว แต่ก็ว่าข้างนี้ไปได้เฉพาะรถสูงเนาะ นี่ถ้าไปรถสิบล้อปิกอัพได้นะ แต่มอเตอร์ไซค์ยังข้ามไม่ได้นะเส้นนี้นะมอเตอร์ไซค์ยังข้ามไม่ได้แต่วันนี้ได้แล้วแต่น้ำก็ลงไปเยอะ เนาะ น้ำก็ลงไปเยอะ แต่ว่านี่นี่ยังเพียงแอวเขาอยู่เนาะ ที่ย้ายมาที่เขาลงมาอยู่หลุมนะ น้ำแห้งแล้วนะคะทุกคนแต่ก็แต่ก็ว่ายังแห้งไม่เยอะเนาะ อืมแห้งแล้ว ท่อ นี่ น้ำลงไปทั้งสองท่อนะทุกคน ท่อนะ ลงไปสองท่อ เนาะ แห้งแล้วแห้งแล้วนะคะ แห้งเยอะเลย แห้งแล้วทุกคนอีกวันนี้ก็วิ่งได้นะ วันนี้อีกวันหนึ่งมอเตอร์ไซค์ก็ข้ามได้แล้วเนาะแต่ช่วงนี้ยังข้ามไม่ได้นะมอเตอร์ไซค์ เนาะ มอเตอร์ไซค์ยังข้ามไม่ได้ ไปเส้นนี้เด้อ ไปเส้นนี้ได้ ไปไปเส้นเหลืองนี้ได้ตังบุญมันลึกได้หนึ่ง
อ๋อ เปิดหนึ่งปิดเที่ยวไปวิ่งเลนร้อยเมตรหา
กะ กะถ้าถ้ารถเก๋งนี่มันอย่างมันต้องวิ่งปุ้นแต่ปิกอัพก็สิบล้อได้
อ๋อ
รถสูงได้อยู่
ครับ
ไอ้ตรง แต่รถเก๋งไม่ได้นะ
เลิกประมาณไหนนี่ครับ
ฮะ
เลิกประมาณไหนนี่ไปเอว
ไปเส้นนี้นะเส้นเหลืองนี่นะ
เลาะเช็ดเลาะหินเพเนาะ
เออบต้องข้ามไปเนี่ยไปเส้นเหลืองนี่ไปได้
ครับ
แต่รถเก๋งนี่ยังไม่ได้เตี่ย
เสียงเอวนี่ก็เสียงละเนาะ
เออแต่ถ้าเป็นรถเก๋งกับมอเตอร์ไซค์ข้ามไปไรอยู่เทิงข้ามไร
เนี่ย
เจ้า
ก่อนเที่ยงเนี่ยเรียบร้อยละ
แต่
ถ้าก่อนเที่ยงนี้แล้ว
แต่ย้ายว่าสีโมงให้หมดอะน้ำนะ
หวยนอก
อืม
หวยก่อน
มันลงไว้กะมัน
ลงจากไว้แล้วนะ
แต่ว่ามันลงโหลงหลายปั๊มกำ
แต่ว่าแต่ว่าเปิดตีอยู่
ตัวมันงวงแต่
ห้าแยก เปิดอยู่ห้าแยกซอยหนึ่งว่ะแต่มันลงแล้วบ่ามันลงจ้า
แต่แต่กรมทางหลวงต้องแก้ตอนเนี้ย
มันนั่น
รีบมาเคลียร์
ต้องเรียบไปเคลียร์ให้ได้เนี่ย
แต่ว่าได้ยินเขาอันเขาอู้กันเนาะ
ถ้าอันนี้การ เดินทางนี่ลำบากนะเป็นที่อ่ะ
รอนะ มอง
มันเอียง
มันต้องแก้ตอนเนี้ย
มองผม
ทำอันใจงานได้เลยนะเนาะ
ผมเข้าใจพวก พวก survey ของทางนี่เขา survey ออกมาอย่างไร
สวีตัง
อยู่ในห้องจ้ะ
ไม่ระดับเลเวลมันมีอยู่ระดับมันมีอยู่
ไม่นะครับ อันนี้พูดได้
นี่นี่นี่
แต่ที่ระดับมัน
อยู่ครับ
แห้งแล้วแห้งแล้ว
ตามภาษาเขานะครับ survey
ที่จะได้ผ่านได้
นั่นเนาะ แค่นี้มันก็ระดับลงไปกันเนาะ
มันมันระดับมันจะต้องไปไปเพื่อไปแมทไปหมดปุ๊บ
พูดถึงทางหลวงเนาะน่าจะ
ใช่
มันมันน่าจะ
ใจสะพานได้นะ
เพราะทุกที่ที่น้ำท่วมอ่ะผมไปพอฐาน
รถ ปิกอัพกับสิบล้อได้
มันแบบท่วมเลยนะ
แต่รถเก๋งยังไม่ได้เตี้ย
สะพาน
ควายควายน้อยพวกนั้นรถเก๋งอะนะ
สะพานแต่ละสะพานไป
ไปว่าแค่คุยว่าสะพานไปไป